เป็นจั่งใดน้อ คนอยู่ทางไกล ส่งสัญญาใจ ทิ้งไปกับเมสเซนเจอร์ เช้าทักแลงทัก ฝากบอกฮักกับอ้ายเสมอ ห่วงใยไม่เจอ ละเมอพบเจอเพียงฝัน เฝ้ารอวันนั้น ถึงมันห่างไกลเหลือเกิน จะต้องเผชิญ ฝ่าฟันกับวันข้างหน้า ขอเพียงใจรัก มั่นคงซื่อตรงหนักหนา เพื่อวันข้างหน้า สองเราได้มาเคียงกัน เฝ้ารอวันนั้น ถึงมันห่างไกลเหลือเกิน จะต้องเผชิญ ฝ่าฟันกับวันข้างหน้า ขอเพียงใจรัก มั่นคงซื่อตรงหนักหนา เพื่อวันข้างหน้า สองเราได้มาเคียงกัน